เนื่องจากการตั้งโรงงานทำให้น้ำมันรั่วในแหล่งน้ำจนน้ำเป็นพิษขึ้นมา ซึ่งทำลายที่อยู่อาศัยของนก หากสถานการณ์ยังแย่ลงไปเรื่อยๆ นกทะเลอาจเสียชีวิตมากขึ้น ดังนั้นจึงต้องพยายามช่วยให้เร็วที่สุด เพื่อให้นกเหล่านี้ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้เป็นแหล่งรวมนกทะเลและมีทัศนียภาพที่งดงาม เทือกเขาเทเบิลได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในทัศนียภาพมหัศจรรย์ของโลกสูงถึง 1,086 ฟุต จากเทือกเขามองลงมาเห็นตัวเมืองและชายหาดสีน้ำเงินอันงดงาม
หลายท่านเข้าใจว่าเพนกวินอาศัยอยู่ขั้วโลกใต้ แต่ความจริงแล้วที่แอฟริกาใต้ก็มีอยู่เช่นกันค่ะ เพนกวินตัวเล็กๆของแอฟริกาน่ารักไหมคะตะลุยงานในต่างแดนครั้งนี้ ฉันเดินทางไกลถึงเมืองเคปทาวน์แอฟริกา เพื่อดูแลเพนกวิน
เมืองเคปทาวน์ตั้งอยู่ทางตอนใต้ ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ ตลอด 300 ปีมานี้ เมืองนี้เคยตกเป็นอาณานิคมของฮอลแลนด์ อังกฤษ เยอรมัน และฝรั่งเศส จึงมีทั้งความเป็นยุโรปและแอฟริกาอยู่ในตัว
ดูก่อนนะครับตรงนี้ครับเลือกเลยครับเลือกเลยครับ
ลองชมลองชิมกันดูได้นะครับ
สินค้าที่ระลึกนะครับ
และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของโลก
มีอาหารนกจำหน่ายนะครับ
ที่นี่มีศูนย์อนุรักษ์นกทะเล จงจินเดินทางมาไกลเพื่อมาเรียนรู้ว่า พวกเขาดูแลนกเพนกวินที่ได้รับบาดเจ็บกันอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
ค่ะเวอร์จิเนียค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะค่ะยินดีค่ะที่นี่เองเหรอคะ
ค่ะยินดีที่รู้จักนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ที่นี่คือกองทุนคุ้มครองนกแอฟริกาแซนคอฟ ก่อตั้งในปี 1968 ช่วยเหลือนกทะเลและเพนกวินไม่ต่ำกว่า 90,000 ตัว เนื่องจากนกและเพนกวินใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต่างกันไป กรงที่นี่จึงแบ่งออกเป็น 19 ส่วนเพื่อสะดวกกับการแยกพันธุ์รักษา
นี่ก็คือแซนคอปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เขียนว่าแซนคอปช่วยนกทะเล
เราเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรตั้งมาช่วยเพนกวินกับนกทะเลนะคะจะมีหน้าที่ให้อาหารแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็คอยดูแลพวกนกเพนกวิน
โอ้โหงานเยอะนะคะเนี่ย น่าสนใจแล้วก็น่าสนุกมากด้วย
จริงเหรอคะ
เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันทำด้วยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่ศูนย์แห่งนี้มีพนักงานประจำทั้งหมด 12 คน มีหน้าที่ที่ต่างกันไป ทุกปียังมีอาสาสมัคร100 คนมาช่วยงานอีกด้วย มีทั้งคนดูแล รักษาสัตว์และทำวิจัย
นอกจากฉันแล้วก็ยังมีเด็กและก็ผู้ใหญ่อีกมากมายที่สนใจเพนกวินนะคะ โอ้ศูนย์อนุรักษ์แห่งนี้ก็จัดห้องเรียนเพื่อให้ทุกคนได้รู้จักเพนกวินมากขึ้นด้วยค่ะ
นอกจากสัมผัสกับเพนกวินแล้ว เขายังสอนเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วย
ทำไมต้องใส่ชุดนี้ด้วยล่ะคะ
เพื่อไม่ให้ตัวเปียกหรือว่าป้องกันเลือดไม่ให้มาโดนตัวเรานะคะไม่ให้สกปรกนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วนี่คือ
นี่ไม่ใช่เพราะหนาวนะคะแต่ป้องกันเพนกวินกัดเอา
ฮะ
มากกว่านะคะ
กัดด้วยเหรอกลัวแล้วสิ
ค่ะ
ฉันสวมชุดแล้วค่ะเพนกวินเป็นสัตว์ป่านะคะเรามาช่วยเขาแต่ต้องปกป้องตัวเองก่อน
เป็นผู้ดูแลเพนกวินต้องใจรัก มีความอดทน จงฉินจะเริ่มงานแล้วนะคะ ตอนนี้ที่ศูนย์มีนกทะเล100 กว่าตัว มีทั้งเพนกวินแอฟริกา นกนางนวล นกกระทุง ซึ่งล้วนหาอาหารเองไม่ได้ ต้องมีคนคอยป้อน นอกจากป้อนอาหารพวกเขายังต้องทำความสะอาด ซักผ้าสกปรกและเตรียมอาหารให้นกอีกด้วย ทุกคนจะร่วมกันทำงานโดยไม่มีการแบ่งแยก เพนกวินแอฟริกาเรียกอีกอย่างว่าเพนกวินตีนดำ บินไม่ได้แต่ว่ายน้ำได้ ดำน้ำเก่งมาก โดยทั่วไปจะสูง 65 เซนติเมตร หนัก 3-4 กิโลกรัม สีแดงๆจางๆรอบดวงตาเรียกว่าแกรนส์ไว้สำหรับลดอุณหภูมิของร่างกาย เมื่ออุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น เลือดจะไหลเวียนไปจุดนี้เพื่อถ่ายเทความร้อน ส่วนจุดตามตัวของเพนกวินจะต่างกันทุกตัว ใช้แยกแยะแต่ละตัวได้
ต้องเดินช้าๆนะคะ
อ๋อได้ค่ะ โอเคเดินเร็วมากไม่ได้เดี๋ยวเขาจะตกใจ
อย่าขยับนะ
อ๋อค่ะไม่ขยับนะคะ
อยู่เฉยๆค่ะ
อ๋อค่ะ เขาบอกว่าฉันขยับไม่ได้นะคะ
ฉันจะบอกว่าให้ตัวไหนนะคะ
อ๋อ
ถือปลาไว้แบบนี้แล้วเขาจะมาเอาตรงไหนเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคได้ค่ะ เออโอเคมันกัดไหมคะ
<laughs> กัดค่ะ
อ๋อมัน
ค่ะ มันกัด ก็เลยต้องป้อนแบบนี้
อ๋อแล้วถ้าฉันหยิบให้
มันจะฉกไปเลยนะคะ
มันเลยอะ โอเคโอเค เอาได้ ไม่กลัวว่ามันจะมารวมตัวกันเหรอคะมากันแบบเยอะๆมารุม
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ฉันรู้จักทุกตัวดี แต่ละตัวก็มีวิธีที่อยากจะให้เราป้อนด้วยนะคะ
อ๋อ แล้วทำงานมานานแค่ไหนแล้วคะตอนนี้
ก็3 ปีค่ะ
3 ปีแล้วเขาก็เลยรู้จักเพนกวินเป็นอย่างดีเขารู้ว่าตัวไหนอ่ะชอบกินแบบนี้หรือว่ากินแบบนี้เขาก็รู้หมดเลย
ก็เอาปลาให้เขานะคะ พอเห็นเขากัดที่ปลาก็ค่อยๆปล่อยมือออกมา
อ๋อ
นะคะ
อ๋อคือไม่ปล่อยทันที
ไม่ค่ะ
เออ
ลองป้อนโลกี้ดูนะ
อ๋อโอเคโอเค
ถือไว้ดีๆนะคะ
โอโอเค
เขาเรียบร้อยไม่กัดหรอกค่ะ
โอ้ โอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษโลกี้
ไม่กัดหรอก
อ๋อมันไม่กัดแล้วถ้ามันมากันหลายตัวล่ะ
โอเคฉันจะให้ตัวอื่นๆแต่คุณให้เขาก็แล้วกัน
โอเค
นะคะแต่คอยดูจังหวะฉันแล้วก็
อ๋อ
นะคะพอฉันจะให้คุณค่อยให้นะคะ
อ๋อ น่ากลัวจังเลยอ่ะอ๋อโอ้โอ้โอเคโอเคโอเคพอคุณให้แล้วฉันก็โอโลกี้โลกี้
อ่ะ อ๋อเฮ้ย
ดู ดูทางนี้
ฮะ
ทางนี้โอเค
โอเค คุณช่วยหน่อยนะช่วยฉันหน่อยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะโอเคโอเคโอเค
เออ
โอเคมันดิ้นจังเลยอ่ะแรงเยอะมากแรงเยอะมาก
<laughs> ไม่เป็นไร
มามามาเร็วเร็ว
อ๋อโลกี้โลกี้ อ๋อใช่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 โอ้ในที่สุด ก็ทำสำเร็จแล้วนะคะ
ทำได้ดีเลย พยายามต่อไปนะ
อีกตัวนะ โอ้ปล่อยมือไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องให้ปลายปลาเข้าไปในปากเขานะคะ
โอเค โอเค
ลองตัวนี้ดูไหมคะ
โอ้ยยังไงอะอ๋อได้ได้โอ้โอ้
ร็อก อุ๊ยไม่ได้
โอ้
ไม่ได้แล้ว
rocks อ๋ออ๋อ
โอ้โอ้
rocks
อาหารสัตว์ต้องรักษาความสะอาดอย่างดี เมื่อตกถึงพื้นก็ห้ามเอามาป้อนอีก จงฉินอย่าทำพลาดอีกนะ
มีเพนกวินทั้งหมดกี่ตัวคะ
มีประมาณ10คู่ค่ะ
ค่ะแล้วทำไมเป็นคู่
คู่ชีวิตนะคะ
อ๋อ
ก็อย่างคู่โน้นที่มีแถบสีม่วงๆอยู่คือตัวที่เรากางปากป้อน
อ๋อฮะ อ๋อฮะงั้นมีแถบสีติดอยู่มีคู่หรือว่าไม่มีแถบสีมีคู่
ไม่มีคือไม่มีคู่นะคะ
อ๋อ ค่ะยังโสดอยู่สินะ
ค่ะยังหาอยู่ค่ะค่ะ
อื มยังหาอยู่โอเคโอเคได้เลยโอ้ยว้ายตีกันตีกัน
เฮ้ย
ตีกันตีกัน
มานั่งนี่เลยนี่
โอ้
นี่
แล้วรู้ได้ยังไงล่ะคะว่ามันจะกินกี่ตัวเนี่ย
ก็ให้เรื่อยๆจนกว่าจะพอนะคะ
โอ้ทำไมล่ะ
เพราะ อยู่ที่นี่มันไม่ได้ไปไหนมันอยู่กับเราไปตลอดนะคะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะร่างกายมันผิดปกติบางอย่างไม่สามารถใช้ชีวิตเองตามธรรมชาติได้บางตัวหลังค่อมมีตาข้างเดียวหรือว่าจะมีเท้าอยู่ข้างเดียวเท่านั้นนะคะ
อืม อืมค่ะ ฉันรู้สึกได้ว่าคุณรักงานนี้นะคะมากด้วย
อ๋อค่ะ เพราะเราต้องรักพวกเขานะคะ
อืมค่ะ
ต้องมีใจให้พวกเขาด้วย
อืมค่ะช้าๆตอนที่มันเข้ามาเนี่ยน่ากลัวมาก เพราะว่าฉันไม่เคยเข้าใกล้สัตว์ขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ ฉันโอเคแล้วค่ะชินแล้วเข้าใจแล้วด้วยรู้ว่าไม่ได้เข้ามาทำร้ายก็แค่จะกินปลาเท่านั้น
ไม่มีปลาแล้วหมดค่ะ
อีกรอบไหม
หมดแล้วค่ะไม่มี
เอ้า แต่จะรู้ได้ยังไงว่าได้กินทุกตัวแล้วเนี่ย
ก็เห็นเดินไปแล้วนะคะ พวกเขาอิ่มก็เดินไปเลย
อ๋อ
มีแต่ที่กินเยอะอยู่ต่อ
อ๋อ อิ่มแล้วก็ไปเลยเหรอ
ค่ะดูสิคะโรงแรม5ดาวแซนคอปกินปลาได้ไม่อั้น
โอ้ยตะกละหน่อยก็กินเยอะแต่บางตัวก็กินปลาตัวสองตัวก็อิ่มแล้วพออิ่มแล้วก็ไปละ
เพนกวินแอฟริกาเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ศูนย์จึงต้องรักษาความสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้นกติดเชื้อโรค นอกจากขัดพื้นยังต้องทำงานทำความสะอาดอย่างอื่นด้วย ให้จงฉินไปทำงานกันดีกว่า
พวกนกทะเลกับเพนกวินจะเดินบนชายหาดที่นุ่มๆนะคะแต่พื้นซีเมนต์ที่นี่น่ะแข็งไปถ้าเดินจะเจ็บเท้าได้หรือว่าผิวที่เท้าอาจถลอกได้เขาก็เลยต้องปูพื้น2ชั้นพลาสติกกับพรมบางๆก็คือปูเอาไว้เลยทุกจุด เพื่อไม่ให้นกเพนกวินนั้น ได้รับบาดเจ็บนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาใส่ใจกับรายละเอียดพวกนี้มากเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวไหนได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ พรมนี่ต้องซักแบบพิเศษหรือเปล่าคะ
ค่ะ ปกติเราจะมาตอนเช้านะคะ
อ๋อ อ๋อ
ใช้น้ำล้าง ใช้สายฉีด ต้องเอาบ่อออกเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ ทำทั้งหมดกี่ครั้งคะ
ทำทั้งวันเลยค่ะ เราพยายามให้สะอาดอยู่ตลอด
ถ้าทำตำแหน่งนี้ก็ต้องอยู่ทั้งวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ
โอเคฉันช่วยนะคะ
งานผู้ดูแลเพนกวินนั้นค่อนข้างน่าเบื่อ นอกจากทำความสะอาดเบาะกับพรม ยังต้องล้างสระน้ำอีกด้วยสระแห่งนี้สร้างให้เพนกวิน เพราะเขาต้องว่ายน้ำออกกำลังกายทุกๆวัน
พอล้างสระน้ำแล้วเพนกวินก็จะได้ลงน้ำออกกำลังกายแต่เพนกวินแต่ละตัวสภาพร่างกายก็ต่างกันนะคะที่นี่เขาจะแยกกลุ่มเพนกวินเอาไว้ที่แข็งแรงก็มีแถบสีแดง ก็จะว่ายน้ำได้ชั่วโมงหนึ่ง ส่วนเพนกวินที่ไม่แข็งแรงนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงินให้ว่ายน้ำได้20นาทีเท่านั้นที่อ่อนแอก็จะมีแถบเป็นสีขาวค่ะนี่ไงก็ให้ว่ายน้ำได้แค่5นาทีเท่านั้นต้องว่ายน้ำถึงจะได้กินข้าวนะคะ เอาล่ะพวกเธอพักก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปว่ายน้ำ
จากนี้อาสาสมัครคนนี้จะสอนวิธีอุ้มเพนกวินให้จงฉิน โอเคไหมฮะ
โอ้ยช่วยจับด้วยค่ะ
เอามือมาจับปากเขาไว้นะคะแบบนี้
อ๋อไหนนะคะไหน
เอามือไว้ข้างบนนี้ หลังดวงตาเขานะคะ
ตรงนี้นะคะ
โอเค โอเค
โอเคโอเค โอเคแต่ว่าเขาดิ้นแรงจังอะแรงเยอะมากแรงเยอะมาก
เออใช่แรงเยอะมากเลย
ค่ะแรงเยอะมากเลยโอเคโอเค
<laughs> ระวังนะ โอเค
เมื่อกี้ตอนอุ้มเพนกวินต้องค่อยๆจับเอาไว้อย่างอ่อนโยนเหมือนกับแม่อุ้มลูกยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แต่ว่าฉันก็จับแรงไปอ่ะเพราะว่าหัวมันเนี่ยดิ้นมากเลยกลัวว่ามันจะกัดเอาเมื่อกี้ก็เหนื่อยใจมากฉันอยากจะรักมันนะแต่ก็กลัวทำร้ายมันแต่ก็ดีการอุ้มครั้งแรกผ่านไปแล้วก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ เฮ้ย อ๋อโอเค
ที่จริงการเรียนรู้วิธีอุ้มเพนกวินที่ถูกต้องต้องใช้เวลา3 สัปดาห์ ว้าว เพนกวินแอฟริกาที่เกิดในเขตอบอุ่นเป็นนักว่ายน้ำตัวยงดูซิว่าพวกมันชอบเล่นน้ำกันขนาดไหน
โอ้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 ไม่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 เพนกวินหนีขึ้นมาแล้วนะคะโอเคโอเคเดี๋ยวผิดทางผิดทาง คือต้องให้เพนกวินไปที่ประตูฝั่งตรงข้ามเพื่อทำการป้อนอาหารตรงนั้นนะคะ โอเคไปไหนจ้ามาทางนี้สิ มานี่ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้กลับบ้านกลับบ้านโอเคโอเคไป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  <laughs> มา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 โอ้ยโอ้ยไล่เพนกวินนี่เหนื่อยดีนะ
เราจะเอาใส่ในปลาเพนกวินทุกตัวต้องกิน1 เม็ด
แล้วทำไมมันไม่ทานเองล่ะคะมันไม่หิวหรือยังไง
หลังว่ายน้ำเสร็จแล้วเพนกวินจะได้พักเล็กน้อยก่อนกินอาหาร
เอาล่ะทีนี้ทำอะไรต่อคะ
นี่เป็นปลานะคะตรงนี้เขียนเลข10เอาไว้
อ๋อ
ทุกครั้งที่เตรียมปลาเนี่ยเขาจะใส่ยาแล้วก็เขียนไว้ว่าของกรงไหนนี่ก็เม็ดยาเป็นวิตามิน ก็สามารถจะกินได้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เขาจะกินวันจันทร์
เอ๊ะเปิดออกสิอ๋อเอา เปิด มื้อหนึ่งเพนกวินนี่กินกี่ตัวคะ
ถ้าโตแล้วก็กินประมาณ6ตัวนะคะส่วนตัวเล็กๆก็ 4-5 ตัว แต่ว่าปลาที่ใส่เม็ดยาจะให้เพนกวินตัวละ1ตัวเท่านั้น ทีนี้เราจะใส่ยาแค่20ตัวเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ20ตัวค่ะ ใส่ลงไป ตรงนี้ นะคะ
ค่ะให้แค่20ตัวนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากมีเพนกวินบางตัวยังรักษาตัวอยู่กินอาหารเองไม่ได้จึงต้องใช้วิธีพิเศษในการป้อนยาให้กับมัน
ทำไมต้องกรอกปลาลงไปด้วยล่ะคะ
เพราะเขากินเองไม่ได้ค่ะ
อ๋อกลืนเองไม่ได้ กลืนเองไม่ได้ก็ต้องทำการกรอกมันลงไป นะคะครั้งแรกที่ต้องกรอกปากเนี่ยคุณกลัวไหม
ก็กลัวค่ะกลัวมากเลย
แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วเหรอ
ค่ะ ตอนนี้ชินแล้วค่ะ สามารถจะทำได้
ผู้ดูแลคนนี้ก็ใช้เวลากว่า1 สัปดาห์จึงทำใจได้มือใหม่อย่างจงฉินจึงไม่สามารถหักใจทำงานที่ค่อนข้างยากแบบนี้ได้เขาจึงรับหน้าที่จดบันทึกเพื่อให้มั่นใจว่าเพนกวินได้กินยาทุกตัวแทน
นี่ก็คือ BDG บางทีเพนกวินเดินจนเท้าได้รับบาดเจ็บนะคะหรือว่าผิวถลอกเราก็ต้องทายา BDG เพื่อฆ่าเชื้อให้มัน
ตอนที่เพนกวินเพิ่งฟักไข่ ผิวของมันจะมีขนสีน้ำตาลติดอยู่ แต่เมื่อโตขึ้นสลัดขนแล้วก็จะกลายเป็นเพนกวินสีขาวดำนั่นเอง ตอนที่ยังเป็นลูกนก ร่างกายยังอ่อนแอ คนป้อนต้องให้อาหารอย่างระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียว
คุณเป็นอาสาสมัครที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วมาช่วยงานนานหรือยัง
ก็ทำได้มา4 อาทิตย์แล้วค่ะ
อ๋อในโลกนี้มีที่ให้เลือกมากมาย แล้วทำไมถึงเลือกแอฟริกาล่ะคะ
ฉันเรียนชีววิทยานะคะ อยากทำงานกับสัตว์มาก แอฟริกามีสัตว์ป่าเยอะมาก เพนกวินในแอฟริกาใต้ก็พิเศษมากๆ ฉันก็เลยเลือกมาที่นี่นะคะ
อือฮึแล้วชอบที่นี่ไหมคะหรือมีอะไรไม่พอใจบ้างหรือเปล่า
ชอบมากค่ะ ชอบมากๆเลย เพราะงานหนัก แล้วฉันทำงานหนักมากๆ แล้วงานก็ยังมีความหมายด้วย เราต้องทำความสะอาดกันทุกวัน เราต้องทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น ทุกคนมีหน้าที่ของตัวเอง เราทำงานกันเป็นทีมเพื่อให้งานมันสำเร็จนะคะ
คุณมีหน้าที่เฉพาะของคุณเลยไหมคะ
ก็เปลี่ยนทุกวันนะคะ อย่างวันนี้ก็อยู่ฝ่ายรักษาสัตว์ ก็จะมีหน้าที่ ตรวจดูแลสัตว์ว่าสุขภาพของสัตว์เป็นยังไงบ้างนะคะ
พองานที่นี่จบลงคุณกลับไปที่บ้านแล้ว คุณว่าจะคิดถึงอะไรมากที่สุดคะ
เพนกวินนะคะ คิดถึงมากเลย
<laughs> อ๋อค่ะ
<laughs> มันน่ารักนะคะ ฉันชอบดูมันว่ายน้ำ มันดูมีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะ
เออ
สำหรับงานที่นี่ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรืออาสาสมัคร ก็ต้องช่วยกันดูแลเพนกวินกันอย่างเต็มที่ เพนกวินทุกตัวจะได้รับการดูแลรักษาจนกว่าจะดูแลตัวเองได้ จากนั้นก็จะถูกส่งกลับไปอยู่ ในธรรมชาติของมันเอง
ที่นี่ก็คือห้อง ICU ของนกทะเลนะคะ นกที่ต้องการการดูแลก็จะถูกส่งมาที่นี่ นะคะ นกตัวนี้เป็นอะไรคะ ทำไมต้องดูแลขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เพราะเวลาเราอ่อนแอเราจะกินของแข็งไม่ได้ค่ะ
อือฮะ
ต้องกินของเหลวๆ เราก็เลยทำอาหารเหลวแทนปลาทั้งตัว ซึ่งทำมาจากปลาเหมือนกัน แต่ว่ามี วิตามินเสริมที่เราใส่เข้าไปด้วยอะนะคะ
อืก็เหมือนคนเลยนะคะ ที่เวลาเราไม่สบาย เราก็ทานเนื้อชิ้นใหญ่ๆไม่ลงเหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ก็จะทานอาหารเบาๆย่อยง่ายๆสัตว์ก็เหมือนกันต้องให้อาหารแบบย่อยง่ายๆให้ฉันช่วยนะคะ เออให้ฉันช่วย
คุณช่วยเปลี่ยนผ้าขนหนูได้ไหมคะ
เออ
ระหว่างที่ฉันป้อนอาหารจากนกน่ะ
โอ้
ค่ะ จะได้
ได้ค่ะ
แบบ <laughs>
ค่ะ <laughs> โอเค ผืนนี้สกปรกแล้วก็ต้องเปลี่ยนผ้านะคะ
ไม่ต้องเปลี่ยนทุกชิ้นแล้วค่ะเอาแต่ผืนบนที่มันเปียกออกพอค่ะ
อืม อ๋อเหรอ อ๋อค่ะเอาไว้ที่ไหนคะอันเนี้ย
เอาไว้ตรงนี้นะคะ
โอเค อ๋อผ้าปูผืนใหม่เร็วจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เร็วมากเลยอ่ะ
ปิดเลยค่ะ
โอเคเด็กดีนะทำไมกรงนี้ถึงพิเศษคะมีหมอนอยู่ด้วย
เพราะว่าเขายืนไม่ได้นอนได้อย่างเดียวนะคะ
โอ้ โอ
เลยต้องให้เขาพิงหมอนไม่งั้นหน้าอกก็จะมีปัญหา
้
นะคะ
ค่ะโอ้ยสกปรกจังเลยอ่ะโอ้ย รีบเปลี่ยนก่อนฉันก็ดูแลสัตว์นะคะ โอเคฉันรักสัตว์ รักสัตว์เปลี่ยนผ้าผืนใหม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นกกับเพนกวินพวกนี้จะอยู่ที่นี่นานไหมคะ
ก็แล้วแต่นะคะบางตัวก็อาทิตย์เดียวบางตัวก็นานหน่อย อย่างตัวที่คุณเห็นว่ายืนอยู่นั่นอาทิตย์หน้าจะได้ไปอยู่ที่กรงข้างนอกแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็จะต้องส่งมันไป
ครั้งแรกที่คุณป้อนด้วยหลอดมันน่ากลัวไหมคะ
ใช่ค่ะ น่ากลัวอยู่แล้ว
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไง
ค่ะ ก็
เคยคิดว่าฉันทำไม่ได้แน่ใช่ไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
แล้วทำยังไงคะ
ก็ฝึกนะคะถ้าอยากทำก็ทำเรื่อยๆจนกว่าจะมั่นใจ ว่าทำได้แล้วค่ะ
นอกจากใจรักแล้วเขาก็ยังมีความกล้าด้วยเขาบอกว่าถ้าอยากดูแลก็ห้ามกลัวต้องกล้าเสียบหลอดลงคอไปนะคะ
เมื่อรักษาได้ 2-3 สัปดาห์ นกพวกนี้ก็จะกินอาหารเองได้
เพนกวินกับนกทะเลได้รับการรักษาจากที่นี่แล้วนะคะถึงจะได้กลับไปอยู่ตามธรรมชาติของมันแต่ก่อนนั้นก็ต้องทำการตรวจสุขภาพกันก่อนเขาตรวจทั้งขนนกน้ำหนักและตรวจเลือดเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะอยู่กับธรรมชาติได้
ก่อนส่งกลับธรรมชาติต้องตรวจสุขภาพให้แน่ใจว่าแข็งแรงก่อนและยังต้องให้อาหารให้อิ่มก่อนด้วย ตอนที่เขาส่งเพนกวินแอฟริกา2ตัวและนกกระทุง4ตัวซึ่งรักษามา 6-8 สัปดาห์ผู้ดูแลจะพานกไปส่งที่ชายทะเลด้วยตัวเอง
จากตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะพานกทะเล กับเพนกวินไปที่เกาะบลูเบิล ก็ต้องนั่งเรือไป 2-3 ชั่วโมงได้ค่ะ หวังว่ากลับไปสู่ธรรมชาติแล้วมันก็จะเติบโตได้อย่างแข็งแรงฉันดีใจแทนพวกมันมากๆแต่ก็แอบคิดถึงเล็กๆบ๊ายบาย แหลมกู๊ดโฮปของแอฟริกาใต้เต็มไปด้วยความหวัง หลายๆท่านที่มาที่นี่ด้วยความหวังบางอย่างส่วนฉัน หวังว่าเพนกวินที่ได้รับการช่วยเหลือ กลับสู่ธรรมชาติได้อย่างแข็งแรงค่ะ ฉันเคยคิดว่าเพนกวินมีแต่ตัวใหญ่ๆเท่านั้น แต่ของแอฟริกากลับตัวเล็กน่ารักขนาดนี้ แต่ว่ามันเป็นสัตว์ป่านะคะ กัดคน ฉันก็เลยกลัว แต่หลังจากที่ผู้ดูแลเขาสอนวิธีดูแล ฉันก็ค่อยๆ คุ้นเคยกับเพนกวิน ผู้ดูแลเพนกวินนั้นก็ทำทุกอย่างเลย ทั้งดูแลทำความสะอาด จนถึงเตรียมอาหาร พวกเขาทั้งรักสัตว์ ทั้งมีความอดทน แถมยังใจกล้าอีกด้วยนะคะ ฉันว่า งานนี้มีคุณค่ามาก